สวัสดีครับคุณอยู่เพจ Mr.Habit DiaryPodcast นะครับวันนี้อยากจะมารีวิวหนังสือเรื่องเด็กวัดดอนเนาะซึ่งเด็กวัดดอนเนี่ยเป็นเรื่องราวของดร.นิเวศน์นะครับที่เคยมีฐานะยากจนมาก่อน แต่ด้วยความขยันการเอาตัวเองออกจากกรอบทางด้านฐานะเนี่ยและการใฝ่รู้เล่าเรียนการวางแผนของเขาเนี่ยครับเขาได้ไต่เต้าจากเด็กสลัมเนี่ยขึ้นไปเป็นหนึ่งในมหาเศรษฐีของประเทศไทยด้วยหลักการลงทุน VI นะครับผมสำหรับตัวรีวิวนี้ก็อยากจะนำบทเรียนที่ผมได้มาเนาะข้อไหนที่ผมชอบเนี่ยผมก็อยากจะหยิบมาแชร์ให้ทุกท่านได้ฟังแต่แน่นอนครับถ้าเกิดคุณอยากได้เนื้อหาเต็มเนี่ยก็แนะนำให้ซื้อหนังสือมาอ่านนะครับอันนี้ก็หนังสือจากสำนักพิมพ์ 41 นะครับผมเดี๋ยวเริ่มกันก่อนเลยดีกว่าอันนี้ผมจะแบ่งเป็นประมาณ6ช่วงด้วยกันแล้วก็เดี๋ยวเรามีแถมให้เป็นตัวสุดท้ายนะครับผมเป็นอันที่7เนาะเดี๋ยวเราเริ่มจากอันแรกกันเลยละกันนะครับนั่นก็คือที่อยากโตเนี่ยเพราะโดนเหยียดมาก่อน เรื่องราวของดร.นิเวศน์นะครับก็แน่นอนครับว่า ฐานะเขาเนี่ยก็เป็นเด็กสลัมเนาะแต่เรื่องเล่าเนี่ยก็มาจากการที่พ่อแม่ของเขาครับเป็นผู้อพยพจากจีนเนาะเป็นผู้อพยพที่มาทำงานทางด้านก่อสร้างครับ คือฐานะยากจนแน่ๆแล้วก็ถ้าเกิดเรา พูดถึงคนจีนเนี่ยหลายคนอาจจะเข้าใจผิดว่าคนจีนมาเนี่ยเขาก็จะโดนปฏิบัติอย่างดีนะครับซึ่งจริงๆไม่เลยเผลอๆโดนเหยียดด้วยซ้ำนะครับถ้าเกิดคุณไม่ได้มีฐานะดีมาก่อนหรือว่าคุณไม่ได้มีอะไรมา offer ให้ก่อนเนี่ยการที่คุณจะโตได้เนี่ยแทบจะไม่มีเลยสุดท้ายก็ต้องไปทำงานอย่างชนชั้นที่เราต้องทำงานก่อสร้างหรือต้องทำงานแบบ แบกข้าวแบกหามบ้างต่างๆนะครับก็คือใช้แรงงานเนี่ยแหละนะครับผม ก่อนที่ดร.นิเวศน์จะมีชื่อนี้ได้เนี่ยคือเขาไม่ได้มีชื่อนี้มาก่อนนะครับชื่อที่เขาได้มาแต่เกิดเนี่ยชื่อเหงียนนะครับแซ่หว่อง ที่เปลี่ยนนามสกุลเนี่ยเพราะว่าเขาอยากจะมีนามสกุลไทยแล้วก็เขาอยากเป็นคนไทยครับแน่นอนว่าการเป็นคนไทยเนี่ยมันก็จะมีโอกาสมากกว่าณเวลานั้นเนาะ ซึ่งด้วยนามสกุลใหม่ของเขานะครับซึ่งมันค่อนข้างยาวเฟื้อยเนี่ยก็จะโดนล้อเสมอเพราะว่าคนไทยที่เป็น original เป็น OG ไทยจริงๆเนี่ยเขาก็ไม่ได้มีนามสกุลที่ยาวอย่างนี้นะแล้วสุดท้ายเนี่ยการที่เขาถูกเหยียดมันก็กระตุ้นที่ทำให้เขาอยากจะโตขึ้นอยากจะเปลี่ยนสถานะไต่เต้าขึ้นมานะครับซึ่งวิธีการที่เขาเลือกเนี่ยเขาเลือกทำผ่านการศึกษา นะครับ เข้าสู่ section ที่2ละ ไต่เต้าขึ้นมาได้เพราะการศึกษาเนาะ คือถ้าเกิดเรามาดู background ของดร.นิเวศน์เนี่ยเขาเป็นคนที่เรียนค่อนข้างดีก็ถ้าเกิดเรามาดูของเขาเนี่ยเขาเรียนที่ วัดดอนวัดสุทธิเนาะแล้วเขาได้ที่1ที่2มาตลอดเลยคือเรียนเนี่ย แล้วพอเรียนดีนะครับเขาได้โอกาส ได้ไปเรียนกับคนที่มีฐานะสูงหรือเขาพูดว่าอีลิทเนี่ย คือได้เรียนที่เตรียมอุดม หลังจากเตรียมอุดมเสร็จปั๊บเขาไปต่อที่วิศวะจุฬานะครับซึ่งการศึกษาที่ดีเนี่ยก็นำพาเขาไปสู่สังคมที่ดีและมันก็ได้รับโอกาสทางด้านการงานได้รับโอกาสทางด้านการศึกษานะครับซึ่งแน่นอนว่าการที่เขาเรียนดีได้เนี่ยมันเป็นผลพลอยได้จากการที่เขามีความขยันนะครับความขยันที่ได้มาจากพ่อแม่ เนาะแต่ด้วยตัวดร.นิเวศเองนะครับเขาก็เป็นคนที่ใฝ่รู้มาแต่แรกอยู่แล้วเขาคอยหาความรู้เข้าตัวเองเสมอเป็นคนที่ก็ค่อนข้างหาความรู้เข้าตัวเองตลอดไม่ว่าจะเป็นการอ่านหนังสือหรือเรื่องการขยันเรียนก็ตามนะครับ แต่โอกาสที่ดีที่สุดของดร.นิเวศที่เขาได้รับมาเนี่ยคือช่วงที่เขาได้ไปเรียนต่อที่อเมริกานะครับตรงที่อเมริกาของเขาเนี่ยเขาได้ทั้งเจอคู่ชีวิตเจอโลกภายนอกแล้วก็ได้เจอแนวคิดเรื่อง value investing นะครับซึ่งณเวลานั้นเนี่ยสมัยที่ประเทศไทยเขายังไม่รู้ด้วยซ้ำครับว่า VI เนี่ยมันคืออะไรนะครับ สิ่งนี้เขาเรียกว่าเมล็ดพันธุ์ทางปัญญานะครับก็คือว่าเขาสามารถนำมันมา พัฒนาต่อได้เขาได้เรียนรู้เรื่องราวเบื้องหลังวิธีคิดนะครับซึ่งตัวนี้เนี่ยแหละเป็นจุดที่สำคัญมากแล้วก็ทำให้เขาสามารถต่อยอดมาถึงปัจจุบันนี้ได้นะครับ ข้อที่3จุดด้อยกว่าก็มีเยอะแต่ถ้าได้เตรียมตัวเมื่อไหร่เขาชนะแน่ๆนะครับซึ่งในชีวิตของดร.นิเวศเนี่ยคือเขาก็เป็นคนที่ ต้องยอมรับครับว่าด้วยฐานะของเขาด้วยรูปร่างหน้าตาของเขาเนี่ยก็จะด้อยกว่าคนอื่นเสมอเนาะแล้วก็เขาบอกว่าปกติแล้วเนี่ยจะเป็นคนที่อยู่เบื้องหลังก่อนคือเขาเป็นคนที่พูดไม่เก่ง แล้วก็เวลาที่เขาเรียนอยู่ที่มหาลัยนะครับมันก็จะมีการโต้วาทีใช่ไหมคือเขาก็จะไม่ได้เป็นคนไปโต้เองเขาจะเป็นคนที่คอยวางแผนคอยวาง strategy ให้ทางทีมนะครับซึ่งณวันที่เขาเข้ามาช่วยทางด้านการวางแผนเนี่ยคือคณะของเขาก็ได้ชนะ ตัวโต้วาทีเสมอนะครับผม แต่อย่างไรก็ตามเนี่ย บางทีดร.นิเวศเองเขาก็กระโดดเข้ามาในสนามเองด้วยเช่นกันซึ่ง การที่เขากระโดดมาเนี่ยเขาเลือกนะครับเขาเลือกว่าเขาจะลงไปในสนามเกมไหนเนาะแล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยคือนอกจากเลือกแล้วเขาเตรียมตัวดีด้วยซึ่งตัวเนี้ยนะครับเป็น หนึ่งใน จุดที่ทำให้เขาประสบความสำเร็จมากๆเพราะอะไรเพราะว่าเขาอ่านเกมออกเขาเลือกเข้าเกมที่เขาไม่มีวันแพ้ นะครับ การที่เขาไม่มีวันแพ้ได้แน่นอนต้องเตรียมตัวให้ดีมากๆนะครับผม ข้อที่4ด้วยกันอันนี้จะเป็นมุมมองแก้ว3ประการนะครับซึ่งตัวนี้รู้สึกว่า จะมีใน YouTube เหมือนกันนะอันนี้แก้ว3ประการของเขาอ่ะเขาพูดถึง ตัวเงินต้น ผลตอบแทนที่ได้รับจากการลงทุนแล้วก็ระยะเวลานะครับแบ่งเป็น3ตัวนี้ เงินต้นนะครับอย่างแรกเลยคือเราจะได้รับ2วิธีนะเราได้รับจากพ่อแม่ก็คือว่าถ้าเกิดมาในครอบครัวที่ดีหน่อยก็ถือว่าได้โอกาสตัว แก้วเนี่ยมันก็จะส่องประกายเป็นพิเศษนะแต่ว่าเราก็สามารถที่จะสร้างเงินต้นให้ตัวเองได้เหมือนกันนั่นก็คือการทำงานหารายได้และเก็บออมสะสมมาเรื่อยๆนะครับตัวเนี้ยก็ทำให้เขาเนี่ยสามารถที่จะทำให้ตัวแก้วของเขาอะส่องประกายได้ถึงแม้ว่าเกิดมาในครอบครัวที่มีฐานะยากจนนะครับ อย่างที่2เนี่ยแก้วอย่างที่2คือผลตอบแทนที่ได้หลังจากการลงทุนนะครับซึ่งดร.นิเวศเองเนี่ยเขาเชื่อในทาง value investing value investing เนี่ยถ้าเกิดอธิบายแบบคร่าวๆนะครับมันก็คือการเลือกลงทุนในหุ้นที่ดีในราคาที่เหมาะสม ซึ่งถ้าเกิดเรามาดูช่วงวิกฤตต้มยำกุ้งของเขาเนี่ยคือเขาเจอเขาค้นพบครับหุ้นดีราคาถูกเต็มไปหมดเลยในระหว่างที่คนโลภเนี่ยเราต้องกลัวใช่ไหมแต่ในขณะที่คนกลัวเราต้องโลภซึ่งตัวเนี้ยเป็นโอกาสที่ดีนะครับในการที่เขาได้ศึกษาเตรียมพร้อมแล้วก็เลือกหุ้นที่ราคาดีนะครับผมราคาเหมาะสม ทั้งนี้เนี่ยขอเตือนไว้ก่อนนะครับคือเมื่อกี้พูดไปว่า ในระหว่างที่คนโลภเราต้องกลัวแต่ขณะที่คนกลัวเราต้องโลภเนี่ยอันนี้ควรศึกษาก่อนนะครับว่าเราจะลงทุนเรื่องอะไรอันนี้ผมรู้สึกว่าเป็น principle ที่ดีมากก็คือไม่ว่าเราจะทำอะไรก็ตาม ลองทำอย่างดร.นิเวศครับเราต้องคิดวิเคราะห์เราต้องเตรียมตัวให้ดีก่อนที่เราจะกระโดดเข้าไปในสนามใดสนามหนึ่งนะครับ อย่างที่3เนี่ยตัวแก้วประกันอย่างที่3คือระยะเวลานะครับยิ่งมีเวลาเยอะยิ่งมีโอกาสที่เราจะได้เห็นผลตอบแทนการลงทุนของเรา สมมติว่าถ้าเราเริ่มต้นเร็วเนี่ยมันก็จะมีโอกาสที่เราได้ศึกษาเนาะเรา ก็สามารถเห็นผลพลอยของการลงทุนเราได้ในเคสของดร.นิเวศเองเนี่ยคือเขาลงทุนในช่วงอายุประมาณ40นะครับซึ่งอันเนี้ยก็เปรียบเทียบกับตัวผมเองละกันคือถ้าเกิดผมเริ่มลงทุนตอนเนี้ยก็ถือว่าเร็วกว่าดร.นิเวศประมาณ20กว่าปีเลยทีเดียวนะครับ นับจากวันที่เขาเริ่มต้นลงทุนเนาะแต่ในขณะเดียวกันเนี่ยคือ ดร.นิเวศเองเขายังลงทุนอยู่นะแล้วแน่นอนครับเขาพยายามที่จะยืดระยะเวลาของเขายืดตัวแก้วประการที่3ของเขายังไงเขาดูแลสุขภาพครับตั้งแต่การไปวิ่งการควบคุมอาหารบ้างนะครับแล้วก็แน่นอนการตรวจสุขภาพด้วยเหมือนกันนะครับผมซึ่งแก้ว3ประการเนี่ย1คือเงินต้นเนาะผลตอบแทนที่ได้จากการลงทุนแล้วก็ระยะเวลานะครับ เรามาสู่ topic ที่5กันเลยดีกว่าก็คือเป็นเศรษฐีแต่ใช้ชีวิตแบบงกๆเพราะความสุขเนี่ยไม่ได้อยู่ที่การใช้เงินนะครับถ้าเกิดเรามาสังเกตไลฟ์สไตล์ของดร.นิเวศเองเนี่ยเราจะเห็นว่าเขาก็ค่อนข้างเป็นคนที่ติดดินระดับหนึ่งคือไม่ใช้จ่ายอย่างฟุ่มเฟือยเลยบ้านเนี่ยเขาก็ อยู่ในบ้านหลังเดิมนะครับก็ไม่ได้ใหญ่โตมากมายรถที่ขับเนี่ยก็ไม่ได้ขับรถหรูนะครับซึ่งเขาเล่าว่าเนี่ย การใช้ชีวิตของเขาอ่ะ หนึ่งเลยก็คือเขาไม่จำเป็นต้องใช้จ่ายอย่างฟุ่มเฟือยเนาะเขาไม่ได้ต้องใช้จ่ายเพื่ออวดสถานะของตัวเองมันไม่มีเหมือน pride มันไม่มีศักดิ์ศรี หรือตัว image ที่เขาพยายามจะคีบไว้นะครับคือเขาก็เป็นคนแบบนี้อยู่แล้วตั้งแต่ สมัยเด็กๆเนาะก็คือว่าสมัยเด็กๆเนี่ยเขาก็ใช้จ่ายแบบ พอดีคือใช้เท่าที่จำเป็นเท่านั้นนะครับที่เหลือเขาก็จะเก็บออมไว้เรื่อยๆแต่ที่สำคัญผมว่ามันเป็นไฮไลท์เลยก็คือว่าเขาไม่ได้ผูกความสุขไว้กับการใช้เงินนะเขารู้ว่าความสุขของเขาอยู่ที่ไหน นะครับ ซึ่งตัวเนี้ยสำหรับผมเองเราก็ควรจะ reflect เนาะว่าสุดท้ายแล้วความสุขที่แท้จริงของเราเนี่ยมันอยู่ที่ไหนแน่การที่เราเอาเงินไปซื้อของบางอย่างเนี่ยบางทีมันได้ความสุขแค่ชั่วคราวนะครับอันนี้ก็แต่ละคนมีเคสที่ต่างกันไปเพราะฉะนั้นแล้วเราลองประเมินครับว่าความสุขของตัวเองที่แท้จริงเนี่ยมันอยู่ที่ไหนเราต้องทำอะไรนะครับมันอยู่ที่เงินหรือเปล่าอันนี้ก็ต้องลองถามตัวเองดูอีกทีหนึ่งนะครับ ข้อที่6ครับ แล้วทำไมเขายังลงทุนต่อล่ะคือเงินมันก็มีเหลือใช้ใช่ไหม เงินเขามี มหาศาลนะครับตัวเงินปันผลเนี่ยก็มี ให้เขาเลี้ยงดูเรื่อยๆคือใช้ชีวิตสบายแน่ๆนะครับแต่ทำไมเขาถึงเลือกลงทุนต่อทั้งที่เขาก็ไม่ได้ใช้เนาะอันนี้ก็เป็นคำถามที่น่าสนใจเหมือนกันแต่แน่นอนครับว่า อันเนี้ย เขารักในสิ่งที่เขาทำเขารู้ว่าอะไรที่ทำให้เขามีความสุขเนาะอะไรที่สร้างความสุขให้เขาได้ ซึ่งตัว ความสุขของเขาหนึ่งในความสุขของเขาแล้วกัน คือการที่ได้เห็นพอร์ตของตัวเองโตขึ้นนะครับมันก็เป็นความสุขเล็กๆที่ได้เห็นเลขเนี่ยมันขึ้นไปเนาะ แล้วก็สำหรับผมแล้วเนี่ย ถ้าเกิดเราหาความสุข จากสิ่งที่เราทำได้เนี่ยแล้วถ้าเกิดมันเป็นงานน่ะ บางทีมันไม่รู้สึกเหมือนการทำงานเลยด้วยซ้ำมันเป็นความสุขที่เราได้ทำเนาะแล้วนี่คือสิ่งที่ทำให้เขาทำต่อไปเรื่อยๆนะครับ อ่ะ มาข้อที่7อันนี้เป็นข้อที่แถมให้เนาะความคิดจะเปลี่ยนได้ถ้าเรา ใฝ่รู้นะครับ มุมมองต่างๆของดร.นิเวศเนี่ยผมรู้สึกว่าได้จากการอ่านแล้วก็ได้จากการที่เขาไปเปิดโลกที่อเมริกาด้วยเนาะแน่นอนว่ามีการพูดคุยมีเรื่องสังคมเข้ามาเกี่ยวแต่ อย่างหนึ่งก็คือว่าดร.นิเวศนะครับคือเขาใฝ่รู้เขาพยายามหาข้อมูลเข้ามาเรื่อยๆซึ่งการเปลี่ยนแปลงเนี่ยมันไม่ได้เปลี่ยนแปลงอย่างฉับพลันนะมันเปลี่ยนแปลงแบบค่อยๆเปลี่ยนตัวอย่างที่เขายกในหนังสือเล่มนี้เขาพูดถึงการที่แต่ก่อนน่ะเขาก็เป็นอนุรักษ์นิยมเนาะและหลังจากเวลาผ่านไปเรื่อยๆเนี่ยหลังจากที่ได้รับความรู้ได้รับเรื่องราวต่างๆเขาก็มีความคิดที่เปลี่ยนไปเปลี่ยนเป็นเสรีนิยมนะครับซึ่งเฮ้ยขนาดความคิดทางด้านการเมืองอ่ะมันก็ยังมีโอกาสที่จะเปลี่ยนแปลงได้เลยด้วยเวลาด้วยความรู้ที่เข้ามานะครับอ่ะ เอาเรื่องการเมืองออกไปนิดหนึ่งก่อนละกันนะครับคือนอกจากการอ่านนะเนี่ยผมรู้สึกว่าเขาก็ได้สะท้อนความคิดของตัวเองมาด้วยเช่นกันนะก็คือว่าถ้าเกิดเรามาสังเกตดูสิ่งที่เขาสะท้อนออกมาเขาสะท้อนผ่านอะไรเขาสะท้อนผ่านบทความต่างๆที่เขาได้เขียนไปนะครับ แล้วก็แน่นอนคือนอกจากการอ่านเรื่องการเมืองการเรื่องประวัติศาสตร์ต่างๆเนี่ยเขาก็มีอ่านเรื่องยีนครับ เรื่องยีนกับพฤติกรรมของมนุษย์เนาะซึ่งอย่างหนึ่งที่ผมรู้สึกว่าเฮ้ยมันก็น่าสนใจคือเขาโยงเรื่องยีนกับพฤติกรรมมนุษย์เนี่ยมาสู่เรื่องการลงทุนมาสู่เรื่องการใช้ชีวิตนะครับยกตัวอย่างเช่นเรื่องยีนเนี่ยคือยีนของเราอ่ะมันต้องการ2อย่างคือมันต้องการที่จะอยู่รอดและมันต้องการที่จะสืบพันธุ์เพราะฉะนั้นแล้วถ้าเรามาโยงในทางด้านการลงทุนล่ะ ลงทุนเนี่ยคือเราก็ไปลงทุนในธุรกิจที่ตอบสนอง2สิ่งนี้นะครับก็คืออยู่รอดและสืบพันธุ์เขาพูดถึงเรื่องธุรกิจความงาม ที่มันจะไม่มีวันตายได้เนี่ยเพราะว่า เราต้องการสืบพันธุ์ไงเราแต่งตัวดีเราดูแลตัวเองดีทำให้ตัวเองดูหน้าตาดีเนี่ยเพราะว่าเราต้องการดึงดูดเพศตรงข้ามนะครับอันนี้ก็เป็นข้อคิดเอ็กซ์ตร้าละกันก็คือการที่ความคิดเราจะเปลี่ยนได้เราต้องใฝ่รู้เนาะ สรุปทั้งหมดนะครับผมก็รู้สึกว่าหนังสือเล่มนี้เนี่ยเป็นหนังสือที่อยากให้คนที่กำลังเริ่มลงทุน ก็ได้อ่านนะครับแล้วก็แน่นอนครับว่าหนังสือเล่มนี้มัน cover อะไรบ้างมัน cover ไปถึงปัญหาสังคมเนาะ เรื่องความเหลื่อมล้ำทั้งหลายกว่าคนที่ อยู่ในฐานะที่ต่ำต้อยมากๆเนี่ยกว่าเขาจะไต่ขึ้นมาได้อะเขาผ่านอะไรมาบ้างมุมมองต่างๆที่ คนทั่วไปเนี่ยคงไม่รู้เลยคนที่มีโอกาสเช่นเราเนี่ยคงไม่รู้เลยว่าสุดท้ายแล้วอะ คนที่เขา อดอยากคนที่เขาต่ำต้อยกว่าเราอ่ะเขาต้องผ่านอะไรมาบ้างนะครับอันนี้ก็เป็น self reflection ส่วนตัวด้วยเนาะปัญหาความเหลื่อมล้ำอ่ะมันมีจริงและมันก็ยังมีอยู่นะครับแล้วก็อย่าไป judge คนอื่นนะครับผม เราไม่รู้หรอกว่าเขาผ่านอะไรมาแน่นอนว่าคนอื่นก็ไม่รู้ว่าเราผ่านอะไรมาเช่นกัน นะครับขอบคุณที่ติดตามเพจ Mr. Habit Daily Podcast นะแล้วก็ไว้เจอกันใน episode ถัดไปนะครับ